สวัสดีค่ะวิธีธรรมชาตินี่ดีที่สุด หมอที่ดีที่สุดก็คือตัวเรานี่แหละค่ะ ให้คนที่ไม่ชอบทานผัก แต่ถึงจะเป็นผักออร์แกนิกแต่โค้ชนิตยาก็ต้องมาล้างอีกนะ
ถึง
เพราะว่าหนึ่งมันจะทานผักมีประโยชน์จริงนะคะ แต่ต้องทานผักให้มันปลอดสารพิษ เพราะว่าเคลมา เคลนี่เป็นเป็นผักใบเขียวเป็นราชินีของผักเลย แล้วมีเอนไซม์เยอะมากกว่าผักอื่นๆ ขนาดไปซ่อมเซลล์ของเราเลยนะคะ ตัวตาลในกระแสเลือดเลยค่ะเนี่ยต้านการเกิดมะเร็งลำไส้ด้วยนะ celery celery ล้างลำไส้เราให้สะอาดอะค่ะ เรากินอาหารเข้าไปเนี่ย ทุกอย่างจะต้องเป็นแป้ง เพราะว่ามันจะไปบล็อกแป้งกับน้ำตาลให้ไม่อยู่ในกระแช่ในกระแสเลือดนาน เพราะว่าถ้าถ้าอยู่ในกระแสเลือดนานเนี่ยจะทำให้เซลล์ของเราเนี่ยเสื่อม มะขามป้อมตัวนี้มีวิตามินซีสูงมากที่ต้าน การเกิดโรคมะเร็งด้วยนะคะ ตัวแอปเปิลเนี่ยมันจะมีไฟเบอร์เยอะ แล้วก็ช่วยลดน้ำหนักสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักมันเทคนิคที่จะทำให้มันได้เอนไซม์เยอะมากๆเนี่ยคือมาปั่นแบบเนี้ยค่ะเนี่ยถ้าโค้ชนิยากินผักทั้งหมดเนี่ย แล้วเคี้ยวอ่ะฝ่ามันจะยุบย่อยจะถึงลำไส้มันใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าเราจะได้เอามาใช้ แต่ถ้าสมมุติเราปั่นเอามาทำอย่างเงี้ยมันจะเข้าไปอยู่ในกระแสเลือดเราเลย แล้วก็รวดเร็วด้วย แล้วก็บ๊ายบายนะคะ